สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยที่กำลังรับชมของทางที่นี่ภูเก็ต by ที่นี่ภูเก็ต Channel ไม่ว่าจะเป็นทางเพจของที่นี่ภูเก็ตหรือว่าทาง Twitter TikTok YouTube นะเราก็มีให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามเรียกว่าการรายงานข่าวสารของเราเนี่ยไล่ช่องทางเลยทีเดียว วันนี้มารายงานตัวในวันพุธที่ 9 เดือน 9 ปี 2563 วันนี้วันดีวันฤกษ์งามยามดี ที่เรียกว่าไล่ๆคนไล่ๆฐานถือว่าฤกษ์วันนี้เป็นวันเอาฤกษ์เอาชัยในไล่ๆกิจการนั่นเองก็ขอให้กิจการของทุกๆท่านรุ่งเรืองโชติช่วงกันแล้วกันนะจ๊ะ มากันถึงในเรื่องราวข่าวสารที่วันนี้พี่สาวไพเตรียมมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปชมข่าวกันเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรากันที่หน้าเพจที่นี่ภูเก็ตกันสักนิดนึงนะ เราจะได้มีกำลังอกกำลังใจ ในการทำงานนำเสนอข่าวสารให้กับคุณได้ติดตามกัน วันนี้เรียกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตที่ออกมาชี้แจงในเรื่องของซี่นักท่องเที่ยวหน้าที่เข้ามาในภูเก็ตของเราจริงหรือไม่จริงอย่างไรมีให้คุณได้ติดตามกัน แล้วก็รวมไปถึงถนนหนทางที่ทางป่าตองเนี่ยโอ้โหใครได้ผ่านไปเส้นไรทางตรงนั้นคนลุกคนพองกันเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้เนี่ยทางนายกเทศมนตรีเนี่ยเขาลงไปแก้ปัญหาเรื่องนี้กันแล้วมากันถึงในเรื่องราวของราชกิจจานุเบกษานาทีออกกฎหมายคอไม่หลาสุดเลยบอกว่าห้ามขายเหล้าเบียร์ออนไลน์นะมากันถึงในเรื่องของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวถูกตัดงบจากการประชุมของทางอบจ.เรียกแต่ว่านี่คือในเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกันในรูปแบบภาษาใต้ภาษาถิ่นนำเสนอให้พี่น้องเรียกว่าได้ข่าวถึงข่าวสารแบบคลุกวงในต้องให้คลุกวงในกันเลยพี่น้องจะได้รู้ว่าข่าวสารแต่ละข่าวเนี่ยมันเรียกว่าได้แรงออกขนาดไหนนี่มาเรื่องนี้พี่น้อง เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะนะไม่ว่าจะเป็นเฉพาะพี่สาวไพหรือคนในภูเก็ตของเราเองก็ตกอกตกใจที่ข่าวนี้ออกมาซึ่งเรียกว่าที่เรียกเราว่าฮ่าตายเร็วไอ้รุ่ยพันพลูเราเห็นได้ข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในภูเก็ตเรา4 คนนะก่อนหน้านี้จริงรู้ไม่จริงเพราะว่าด้วยกระแสของโซเชียลมีเดียที่เรียกว่าแพร่สะพัดปรุบปรับปรุบปรับร้อนหน้าเพจกันเหลือเกินว่าเนี่ยมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในภูเก็ตแล้วขณะนี้ ซึ่งเรียกนี่ผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดเลยก็ต้องเป็นพ่อเมืองภูเก็ตนั่นเองซึ่งเรียกว่าเรียกแต่ว่านักข่าวเราพอเห็นพ่อเมืองภูเก็ตนะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าภูเก็ตของเรานี่แหละก็ตรงปรีกันไปถึงจอไม่ทำเลยว่าท่านผู้ว่าจริงไหมโลที่ว่าเห็นก็แชร์โซเชียลเขาเล่นกันเหลือเกินเรื่องว่าเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตพ่อเมืองก็เรียกว่าตอบด้วยเรียกว่าเต็มปากเต็มคำเลยว่าจริงอันแน่ เพราะว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยผู้ว่าก็อยู่ที่สนามบินนะไปทดสอบไปเล่ระบบการเรียกว่าการเขาเรียกว่าเป็นการฝึกซ้อมแบบ ปฏิบัติจริงเลยนะเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเรียกว่าอันนี้เราก็คงจะรู้ไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่นกันเลยพี่น้องว่าภูเก็ตเราจะเปิดหรือไม่เปิดหรืออย่างไรนะเพราะว่าเนี่ยผู้ว่าเขาก็ไปรวมสังเกตการการฝึกซ้อมแบบปฏิบัติการจริงถึงขั้นเรียกว่าขั้นตอนในการรับชาวต่างชาติเข้ามาที่สนามบินภูเก็ตไปสู่ที่กักตัว14 วันนะว่ากระบวนการการเข้ามาทำอย่างไรกันบ้าง มีขั้นตอนไหนกันบ้างขั้นตอนไหนที่ยังไม่ถูกขั้นตอนไหนที่ถูกต้องแล้วก็เรียกว่าว่ากันไปนี่ไหมเจ้าหน้าที่ที่ไปรับก็ต้องมีการเรียกว่าปกปิดตัวเองนะเพื่อเป็นการเรียกว่าป้องกันตัวเองนั่นเองอ่ะซึ่งเรียกว่านักข่าวของเราก็โตตรงกันไปเลยโจไม่ทำที่ฐานผู้ว่าเลยว่า ท่านผู้ว่าคะดิฉันก็ถามนิดคะว่าจริงไม่จริงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตของเราแล้วผู้ว่าก็บอกว่าใช่แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยเดินทางมาทั้งหมด4คนนะโดยผ่านเรียกว่าการเขาเรียกว่าการ ยื่นหนังสือนะที่จะเข้ามาในจังหวัดในประเทศไทยเรียบร้อยผ่านทางเขาเรียกว่า กงสุลก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วก็ผ่านทางสบคก็ผ่านมาแล้วคือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็เรียกว่าผ่านมาแล้วถามว่าทำไมนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถึงผ่านมาได้เข้ามาได้ก็เพราะว่าเป็นการเหมือนกับการซ้อมจริงนั่นเองพี่น้องต้องฟังไปนี่นะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาลงที่สนามบินภูเก็ตนะรับแล้วก็ไปเข้าที่โรงแรมที่เขาเรียกว่าเป็นโรงแรม quarantine ที่กักตัวกับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนั่นเองก็ไปกักตัวได้เรียบร้อยหมด14 วันแล้วก็เดินทางออกไปจากจังหวัดภูเก็ตเราแล้วด้วยเดินทางต่อไปที่กัมพูชานั่นเองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณเป็นเดือนเดือนแล้ว เกิดขึ้นมาเป็นเดือนเดือนแล้วก็คือมาจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็กลับออกไปแล้วในขณะนี้ด้วยนะซึ่งเรียกว่าท่านผู้ว่าบอกว่าเนี่ยเป็นการซ้อมแบบจริงจังอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งทางที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยภูเก็ตของเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วและเผื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเราก็ไม่ทราบได้ว่าแค่เพียงหวังในใจว่ากระบวนการขั้นตอนการเรียกว่ามาตรฐานมาตรการในการดูแลจะเข้มข้นและแกเข้มงวดพอที่จะไม่ให้เชื้อไวรัสมันเข้ามาแพร่ในเรียกว่าในประเทศเราในระลอกที่สองนั่นเองซึ่งสำหรับตัวของนักท่องเที่ยวที่รายนี้ก็เรียกว่าเข้ากระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยเลยพี่น้องก็เดินทางกลับออกไปเร็วนะมาอีกกรณีหนึ่งที่เรียกว่าหลายๆฝ่ายก็เป็นห่วงกันเลือกเกินเรื่องของ กลุ่มแรงงานต่างด้าวนะที่เรียกว่าจะลักลอบเข้ามาในพื้นที่เขตชายแดนหรือว่าจะลักลอบเข้ามาโดยการเรียกว่านำเข้ามาก็ดีหรือว่าผันพฤกก็ดีเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วพี่น้องตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย บริเวณชายแดนพม่าของเราเนี่ยที่ว่าชายแดนประเทศไทยติดกับพม่าเนี่ยมีแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยลักลอบเข้ามาในประเทศจำนวนถึง 6,000 รายเลยนะนี่เฉพาะเดือนที่แล้วซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยโควิดที่พม่าไม่ได้แพร่ระบาดขนาดนี้ซึ่งข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่ทางของพม่าเองเขานำเสนอนะถึงเรียกว่า ลักลอบนี่เข้ามา 6,000 รายแต่ว่าเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยมีการแพร่ระบาดของ โควิดเนี่ยมากขึ้นเราก็เรียกว่าต้องทำการล็อกนะบริเวณชายแดนทั้งหมดแต่ก็ยังมีนะแต่ก็ยังมี ด้วยความนิสัยไม่ดีของกลุ่มคนบางคนที่เข้าไปเผยแพร่ข่าวสารว่าเฮ้ยจะนำเข้ามาประเทศไทยได้นะโดยใช้เงินประมาณ 15,000 ถึง 17,000 นี่อย่าไปเชื่อโดยเด็ดขาดอย่าไปลงเชื่อเข้ามาเพราะว่าเข้ามาไม่ได้ตอนนี้เขามีการล็อกบริเวณชายแดนแล้วก็ที่สำคัญคือผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตของเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยสั่งเลยว่าไม่มีการให้หน่วยงานไหนนะเปิดช่องทางให้เรียกว่าแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาโดยเด็ดขาดเลยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีมาตรการที่เข้มข้นที่เข้มงวดนะเราก็แต่ว่าต้องวังทางช่องด้านต่างเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาเนยชาวต่างชาติที่จะเข้ามาก็ว่าทำงานนักกันจักนิดเลยผู้ว่านะอีกเรื่องราวนึงที่เรียกว่าทำเอาแต่ว่าแม่เฮ้ยแม่ขับรถไปทางป่าตองอาปองคนหัวกันว้าวว้าวเลยพี่น้องเพราะด้วยเรียกวันสองวันที่ผ่านมาฝนฟ้าก็เรียกว่าตกลงมาอย่างกระหน่ำเลยนะซึ่งบริเวณ เส้นไตรตรังตรงนี้ของป่าตอง เขาก็ทำนนไม่อยู่พอทำนนไม่ปุ๊บนะอาจจะว่าด้วยการเซ็ตตัวของหน้าดินก็ดีด้วยการเรียกว่าทำนนอาจจะเรียกว่า ปูนมันไอไม่ใช่สิปูนสิเขาเรียกอะไรในยางหมอโตอยู่มันอาจจะบางไปอาจจะไม่มีความแข็งแรงการยืดหยุ่นการยึดตัวกับผิวดินยังไม่สมบูรณ์นะบังเอิญเลยนะน้ำลงมาช้าดินลงไปโหไปคลันเลยทำไมน้นวินน้นแว่งลงไปชาวบ้านชาวช่องก็เลยกลัวกันวิตกกังวลกันไล่เรื่องที่นี่แหละทางผู้ว่าก็สั่งให้ทางนายกเทศมนตรีป่าตองนะก็เข้าไปดูแลเข้าไปแก้ไขเรื่องนี้โดยบอกว่าตอนนี้ มีการแก้ไขโดยการประชาสัมพันธ์ไม่ให้ประชาชนพี่น้องอาทิเรียกว่าจะผ่านไปเส้นนั้น งดใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวก่อนนะงดใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวก่อนสำหรับใครที่จะผ่านไปบริเวณเส้นไตรทางโซนนั้นแล้วก็นำรั้วเนี่ยไปกั้นเอาไว้นะนำรั้วไปกั้นเอาไว้เพื่อที่จะเรียกว่าได้ทำการซ่อมแซมถนนหนทางให้เสร็จให้สิ้นให้เรียบร้อยแล้วจะได้เปิดใช้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วห้ามเลยหรือว่าใครที่เรียกว่า จะผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะรถเล็กอาจจะยังพอสัญจรได้บ้างนะแต่ถ้าเป็นรถหกล้อได้ขึ้นไปเนี่ย อย่าเพิ่งผ่านไปเส้นนี้เพราะว่าอันตรายได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเรื่องราวที่ เรียกว่าต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงสำหรับคนที่จะผ่านถนนหนทางเส้นไตรรังตรงนี้เพราะว่าด้วยทางที่ชำรุดนั่นเองนะมากันถึงในเรื่องราวข่าวต่อไปที่บอกว่าเรื่องราวของโลกออนไลน์นะเรื่องราวของโลกออนไลน์เรื่องราวของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ามันแพร่ไปได้ง่ายกับโลกออนไลน์มันเรียกว่าระบาดได้ง่ายแม้กระทั่งเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะ มองข้ามไป เรื่องราวที่เรามองข้ามไปก็คือเรื่องราวของการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเดี๋ยวนี้ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปความเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะการซื้อการขายมันก็ง่ายยิ่งขึ้นใช่ไหมทำให้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเปิดเรียกว่าเผยแพร่ประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องของห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือไม่ให้มีการขายในเรื่องราวของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเหล้าพวกเบียร์ผ่านทางออนไลน์นั่นเองพวกร้านค้าโม่เมคาวัวไทรวัวไบรวัวเวลทั้งหลายทั้งแหล่อย่าโพสต์ขายโดยเด็ดขาดเพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะมีโทษนะที่ได้รับโทษจากการเผยแพร่การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออนไลน์เนี่ยโทษหนักเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กๆนะเยาวชนต่างไล่ต่างเล่ต่างห้ามได้มั่งหรือห้ามไม่ได้มั่งเพราะเยาวชนก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วตัวนี้นะก็เรียกว่าเพื่อเป็นการ ป้องกันเพื่อเป็นเกราะหนึ่งนะไม่ให้เยาวชนเนี่ยหาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายขึ้นเพราะด้วยว่าถ้าตามร้านค้าต่างๆนะเขาก็เขียนไว้อายุถ้าไม่ถึง18ก็ไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะก็ต้องเรียกว่าว่ากันไปเพื่อมีพวกพ่อค้าแม่ค้าวัวไรวัวเวลเขาก็คิดว่าเอามาขายทางโลกออนไลน์ว่าเลยมันขายได้ง่ายแต่ว่าประกาศเนี่ยจะมีการนับวันนะหลังจากที่ประกาศออกมา90วันนะที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาก็มีผลใช้ทันทีเช่นเดียวกันมาถึงในเรื่องราวของ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตของเรางบประมาณส่วนหนึ่งที่สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตได้รับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คืออบจ.จังหวัดนั่นเองก็เรียกว่าแต่ละปีเนี่ยเขาจะได้รับงบประมาณอยู่ที่25 ล้านซึ่งปีนี้เรียกว่าทำเอาสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเหงื่อแตกผลักๆเลยกลืนน้ำลายนี่เรียกว่าเหนียวเป็นยางหมอต้อยเลยพี่น้องเพราะว่าถูกตัดงบประมาณเหลือเพียงแค่15 ล้านบาทโดยเรียกว่าท่านสจ.โอภาสชอบดีเป็นผู้นำเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมแรกแต่ว่าและมีคะแนนเสียง11 ต่อ 8 เสียงคือเรียกว่าเสียงที่เห็นด้วยคือ11และไม่ด้วยอีก8เสียงงดออกเสียง1เสียงนั่นเองบอกว่าให้ตัดงบประมาณการประชาเรียกว่างบประมาณของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวออกไป10 ล้านบาทแต่อย่าลืมว่าใน15 ล้านบาทที่ทางของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตได้รับเนี่ยอีกงานละหนึ่งต้องไปให้ททท.เหลือใช้เองแค่10 ล้านบาทแล้วจะทำการประชาสัมพันธ์กันพอหรือจะทำเรียกว่าจะเอาเงิน10 ล้านเนี่ยมาใช้ในการฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวในขณะที่มันกำลังซบเซานี้ได้หรือ คอยแลกกันต่อไปเดี๋ยวทางช่องของที่นี่ภูเก็ตของเราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามเจาะประเด็นเข้าไป ลึกๆถึงในเรื่องนี้กันเลยว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยแล้วต่อไปทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจะทำอย่างไรต่อกับงบประมาณแค่10 ล้านบาทถือว่ามันเป็นกระจึงเดียวมากมันอีกเดียวมากเลยนะที่จะเรียกว่าเอาไปฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเอาไปเรียกว่า present ในการเรียกว่าเรียกลูกค้าเรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาในภูเก็ตหลังจากที่เรียกว่าสถานการณ์ของการท่องเที่ยวที่ซบเซาแล้วบอบช้ำพร้อมกับบอบแบบในขณะนี้เอาล่ะวันนี้พาคุณผู้ชมเนี่ยมากันถึงในเรื่องราวของงานที่กำลังจะเกิดแบบยิ่งใหญ่อลังการตระการตาอีกหนึ่งงานนั่นก็คือป่าตอง City Never Give Up Challenge เราก็พาคุณที่มีความสามารถทางด้านการแสดงงาน entertain ต่างๆดีเจนักร้องวงนะหรือว่าจะเป็นวงดนตรีบาร์เทนเนอร์มายากล และรวมไปถึงการแสดงที่สามารถ entertain คนดูได้ทุกรูปแบบ มา present ตัวเองมาแสดงบนเวทีที่เรียกว่าจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ชิงเงินรางวัลถึง 300,000 บาท โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 25 กันยายนนี้ แล้วก็ออดิชั่นครั้งแรกในระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กันยา ประกาศผลผู้เข้ารอบในวันที่ 1 ตุลาและวันเสาร์ที่ 10 17 และ 24 ตุลาจะมีการเรียกว่าประกวดกันทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งตัดสินชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาถ้าคิดว่าตัวเองมีดีแล้วอยากให้โลกรู้แล้วเราคิดว่าเราสามารถทำให้ป่าตองสะเทือนเลื่อนลั่นได้มากันเลย present ตัวเองเต็มที่ในงานป่าตอง City Never Give Up Challenge ที่จะเกิดขึ้นอย่าลืมชิงเงินรางวัลถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวมากันในเรื่องราวของโรบินสันช้อปปิ้งออนไลน์วันนี้พาคุณไปช้อปปิ้งแบบสวยๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางเขาบูมาที่ลดถึง 20% เครื่องประดับจิวเวลรี่นาทีเรียกว่าราคาวันนี้วันเดียว 99,900 นะวันนี้วันเดียวเลยเพราะว่ามีราคาสุดพิเศษให้กับลูกค้าคนพิเศษนั่นเองแล้วมาถึงในเรื่องราวของแอโร่นะแบรนด์แอโร่ลดสูงสุดถึง 44% ลี่นะซื้อ1แถม1แล้วก็รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคูซิเมตฟิลิปนะเป็นราคาพิเศษในแต่ละเวลาเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นในช่วง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาไลฟ์สดแต่ละสินค้าให้กับคนช็อปให้กับค่าช็อปต่างไล่ต่างแดนได้ช้อปปิ้งกันไปแบบสวยๆเบาๆสบายๆแบบอยู่บ้านนะรับสินค้ากันไป จ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์จ่ายผ่านออนไลน์ปุ๊บ พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรของท่านให้ชัดเจนแล้วก็นำส่งทางเขาเรียกว่าในทางช่องทางที่ตอบแชทกันการเรียกว่าได้รับสินค้ามาใช้อย่างแน่นอนอะไรนี่ก็คือในเรื่องราวของข่าวสารที่นำมาฝากให้กับคุณใครที่เรียกว่ามีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การใช้โทรศัพท์มือถือมากทำให้ดวงตามองคล้ำแนะนำผลิตภัณฑ์พุทออนไอมาร์คเจลกันละกันวันนี้ใช้เรียกว่ารับรองว่าดวงตารอบดวงตาของคุณจะสดใสอีกครั้งหนึ่งสนใจสั่งซื้อได้ทางเพจของที่นี่ภูเก็ตหรือ 083 935 4564 พุทออนไอมาร์คเจลบอกลารอยมองคล้ำรอบดวงตาด้วยผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากสมุนไพรใช้แล้วไม่แพ้ใช้แล้วดวงตาสดใสสนใจสั่งซื้อกันมาเยอะๆกันละกันวันนี้เวลาของพี่สะไพหมดลงแล้วจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึงในช่วงของวันเสาร์เวลาใกล้ๆเที่ยงในช่วงของแหล่งข่าวเช้าเตือนฝากติดตามเพจของทางที่นี่ภูเก็ตที่นี่ภูเก็ต Channel ของเราไว้ด้วยกันละกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสนใจลงโฆษณาติดต่อกันมาได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ